ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ SME Champion ดำเนินรายการโดย ดร.อุดมธิปก ไพรเกษตร และปิยพงษ์เคนทวาย สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี บริษัทดิจิทัลบิสิเนสคอนซัลท์จำกัด และสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ SME Champion ครับทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า วิทยุราชมงคลธัญบุรีครับเจอกันในช่วงเวลานี้กับผมปิยพงษ์เคนทวายรับหน้าที่ดำเนินรายการนะครับ SME Champion ผลิตโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีร่วมกับบริษัท Digital Business Consult จำกัดและสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยนะครับวันนี้หนึ่งช่วงรายการด้วยกันนะครับที่เราจะมาวิเคราะห์มาข่าวแนะนำข่าวสารกันด้วยนะฮะเดี๋ยวมาคุยกันกับอาจารย์ของเราในวันนี้ต้อนรับอาจารย์ดรอุดมธิปก ไพรเกษตรกรรมการผู้จัดการบริษัท Digital Business Consult จำกัดและเลขาธิการสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณปิยพงศ์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับผมมาคุยอัปเดตข่าวกันสักนิดหนึ่งจริงๆผมไม่แน่ใจก็เลยอยากจะชวนอาจารย์เกริ่นๆเข้าในช่วงในในข่าวแรกนี้ก่อนสักนิดหนึ่งคือในส่วนของประเด็นในช่วงของการถ่ายทอดฟุตบอลโลกเองเนี่ยก็มีพูดถึงเรื่องของลิขสิทธิ์ใช่ไหมอาจารย์ในการที่จะ
ครับ ครับ
ถ่ายทอดแล้วก็มี ทาง บริษัทนะฮะ ซื้อตัดสินใจในการที่จะซื้อสิทธิ์ในการมาถ่ายทอดแล้วก็บอกว่า
ครับ
มีในช่วงของมีจะมีชุกแก๊ปของการการพักในก่อนก่อนเข้า การถ่ายทอดแล้วก็มีการพักครึ่งเองเนี่ยก็มีการบอกว่าให้ผู้ประกอบการ
ครับ
เอส อาจารย์จะทำคลิปวิดีโอสั้นประมาณสักสิบห้านาทีโดยโดยส่งตัวคลิปเนี้ย
ครับ สิบห้าวิฮะ สิบ
สิบห้าวิผ่านมาทางสมาพันธ์เอส
อ่า
เอ็ม อี ไทยก็เลยอยากจะแบบเอ๊ะทำความเข้าใจกันหน่อยว่าเอ๊ะในในตัวกระบวนการของทางสมาพันธ์มีการพูดถึงทางสมาพันธ์ด้วยก็เลยกระบวนการตรงนี้เนี่ยอยากอาจารย์พอทราบรายละเอียดในในประเด็นนี้หรือเปล่าอย่างไรบ้างอาจารย์
อ่าพอดีผมพอดีผมเป็นประธานคณะกรรมการพิจารณาคลิปฮะคุณปิยพงศ์
โอ้ครับผมอ่ะเป็นยังไงบ้างอาจารย์ <laughs> ในประเด็นนี้อาจารย์
ครับผม ครับผม เออก็คือ ต้องมาต้องต้องเรียนเงี้ยที่มาที่ไปเนี่ยมันเริ่มต้นจากคุณโกมลเนี่ยไปได้ลิขสิทธิ์ใช่ไหมฮะจากไอ้
ครับ
สมิธฟุตแวร์นะแอโรซอฟเนี่ยได้ลิขสิทธิ์จากเอ่อจากการถ่ายทอดฟุตบอลยูโรสองพันยี่สิบ
อืม
พอได้มาแล้วเนี่ยเอ่อเราก็จะเห็นว่าเอ่อช่วงก่อนเข้าก่อนเตะพักครึ่งแล้วก็หลังเตะเนี่ยเอ่อเราก็จะเห็นโฆษณาเดียวก็คือโฆษณาของ
ครับ
Aerosoft นะ
อืม
เอ่อแล้วเราจนเราร้องเพลงของ Aerosoft ได้อะนะครับ
อ่า ครับ
เอ่อซึ่งซึ่งก็โอเคดีถูกไหมครับคุณปิยพงศ์ทีนี้ประเด็นก็คือว่าทางคุณโกมลก็มองว่าเฮ้ยไหนๆมันมีเวลาออกอากาศแล้วว่าใช่ไหมทาง Aerosoft เนี่ยก็จ่ายเงินเป็นค่าเวลาออกอากาศให้กับทางทาง เอ็น บี ที อยู่แล้วนะครับแล้วก็ล่าสุดมีช่องสามกับ พี พี ที วี เนี่ยขอเอาไปออกอากาศในวันที่เตะพร้อมกันอ่ะคุณปิยพงศ์นะฮะ
ครับ
เอ่ออย่างอย่างเข้าใจว่าคืนนี้คืนพรุ่งนี้มันก็มีคู่ที่เตะพร้อมกันอยู่แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเตะพร้อมกันเนี่ยมันก็ต้องใช้เอ่อถ่ายทอดสองช่องอ่ะนะครับคุณปิยพงศ์เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
เอ่อทำยังไงให้เวลาพักครึ่งซึ่งมันมีสิบห้านาทีอ่ะแทนที่มันจะเป็นแบบเออโฆษณา Aerosoft อย่างเดียวไม่งั้นคนคนที่ดูก็จะเอ่อเปลี่ยนช่องไปดูช่องอื่นอะไรเงี้ยคุณปิยพงศ์นะฮะ
อืม
เอ่อทางคุณคุณโกมลเองก็มองว่าเฮ้ยถ้างั้นเนี่ยช่วย เอส เอ็ม อี เอาเอาเอ่อให้ เอส เอ็ม อี รายย่อยอ่ะนะรายเล็กรายย่อยเนี่ยบอกเลยว่าตัวเองมีปัญหาอะไรนะจะขายของจะขายบริการมาขายเลยคลิปแค่สิบห้าวินะครับ
อืม
ก็ให้ส่งมาที่สมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยเข้าไปดูได้ที่ Facebook Fanpage ของสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยครับก็ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอส เอ็ม อี ไทย ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ครับ Facebook ชื่อนี้เลยนะครับคุณปิยพงศ์ เฟซบุ๊ก ดอทคอม
อืม
สแลช เอส เอ็ม อี ไทย ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เข้าไปก็จะมีรายละเอียดนะครับแล้วในนั้นก็จะมีลิงก์นะครับให้กดไปสมัครนะครับเอ่อพอกดไปสมัครปุ๊บเนี่ยคนที่จะมีสิทธิ์ส่งเนี่ยต้องสมัครเป็นสมาชิกของสมาพันธ์ทีนี้สมาพันธ์เนี่ยมีสมาชิกประเภทหนึ่งเราเรียกว่าสมาชิกทั่วไปสมาชิกทั่วไปเนี่ยเราให้สมัครฟรีคุณปิยพงศ์นะครับ
ครับ
พอสมัครปุ๊บสมัครปุ๊บได้โค้ดเลยได้เลขที่เลยนะครับพอสมัครเสร็จปุ๊บเนี่ยได้เลขที่ก็เลขที่นี้มาใส่ในใบสมัครนะครับกรอกข้อมูลตามขั้นตอนเสร็จปุ๊บแล้วก็สมัครก่อนก็ได้ครับแล้วค่อยผลิตคลิปตามมาทีหลังนะฮะแต่มีเงื่อนไขว่าคลิปต้องตั้งชื่อตามชื่อเอ่อสถานประกอบการแล้วก็ตัวเลขเอ่อตัวรหัสสมาชิกนะครับแล้วก็ส่งเข้ามา ไลน์ ไลน์ โอ เอ ของสมาพันธ์คุณปิยพงศ์นะฮะ
ครับ
เอ่อแล้วเราก็จะพิจารณาเป็นวันๆครับคุณปิยพงศ์นะฮะวันนี้ก็จะพิจารณาวันนี้ก็จะพิจารณาละรอบแรกแล้วเสร็จแล้วเราพิจารณาเสร็จปุ๊บเราก็จะส่งนะครับส่งให้กับทางทางเอ่อกบวของทาง
อืม
เอ็น บี ที กบวคือคณะกรรมการไอ้พิจารณาเรื่องโฆษณานะฮะรายการโทรทัศน์เนี่ยของสถานีเขาก็จะพิจารณาก่อนว่าออกได้ออกไม่ได้ออกเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะเอาไปบรรจุว่าจะเป็นชั่วโมงเวลาไหนเนาะคู่ไหน
ครับ
ก็เราก็จะแจ้งผู้ออกอากาศถ้าได้การพิจารณาผ่านเนาะ ว่าไอ้คุณจะได้ออกออกอากาศวันนี้วันนี้คู่นี้คู่นี้นะ
อืม
เอ่อพอถึงเวลานั้นก็ออกอากาศนอกจากออกอากาศในช่องแล้วเนี่ย เราก็จะเอาเอ่อตัวคลิปนี้ มาลงในเอ่อ Facebook Fanpage ของสมาพันธ์ แล้วก็ของ
ครับ
Aerosoft ด้วยคุณปิยพงษ์ไม่ใช่แค่สมาพันธ์เดียวก็ลงใน
ครับ
Facebook Fanpage ของ Aerosoft ด้วยเพราะนั้นสิบห้าวิมันอาจจะทำให้บางทีมันดึกไปไงถูกไหมคุณปิยพงษ์
อืม
เอ่อบางคนไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ไม่เป็นไรก็
ครับ
เออเราก็จะบอกว่าเฮ้ยใครที่ดูบอลแล้วเนี่ยก็มาดูย้อนหลังได้นะครับ ใน ในในเนี้ยฮะคุณปิยพงษ์ก็คือในใน Facebook Fanpage มาสั่งซื้อได้มาอะไรได้ครับคุณปิยพงษ์ เอ่อ
อืม
ทีนี้ ถามว่า เกณฑ์ในการพิจารณาคืออะไรนะครับ เอ่อขอให้มี ก็เราก็มีข้อหนึ่งในใบสมัครนะครับบอกเลยว่า คุณเดือดร้อน อะไรบ้างแล้วคุณอยากให้ทาง เอ่อทำไมทำไมเราต้องเลือกคุณเป็นหนึ่งในกิจการที่ได้ออกอากาศอ่ะว่าเราคำนวณแล้วเนี่ย เราน่าจะเหลือประมาณสักยี่สิบกว่าแมตช์อ่ะคุณปิยพงษ์นะฮะ
ครับ
ยี่สิบกว่าแมตช์เนี่ยก็น่าแมตช์หนึ่งเนี่ยเราได้ห้านาทีเราไม่ได้ทั้งสิบห้านาทีนะคุณปิยพงษ์ เอ่อคุณโกมลก็คุณโกมลก็บอกว่า
อืม
เอ่อห้านาทีก่อน แต่ถ้าสมมติว่าพี่น้อง เอส เอ็ม อี สนใจเนี่ยค่อยขยายเพราะว่าพักครึ่งมันสิบห้านาทีเนี่ย นะฮะ
ครับ
ก็ถ้าห้านาทีก่อนเนี่ยเอ่อหนึ่งนาทีมันได้ประมาณสักสิบห้ากิจการ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าห้านาทีมันก็เอ่อหนึ่งนาทีได้สี่กิจการเพราะมันสิบห้าวิ
สี่กิจการครับ
อ่าห้านาทีก็ได้ประมาณยี่สิบ
ยี่สิบกิจการครับ
เราก็น่าจะได้หลุด เอ่อรวมๆทั้งหมดจนกระทั่งถึงนัดชิงอ่ะถ้าได้ออกอากาศแค่ห้านาทีเราก็ได้ประมาณสักสี่ร้อย สี่ร้อยถึงห้าร้อยกิจการคุณปิยพงศ์
อืม
นะฮะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่ง first come first serve นะครับทีนี้ เอ่อ มีอะไรอีกบ้างที่เราจะใช้เกณฑ์พิจารณาก็คือว่า ขอขอว่าเฮ้ยเป็น production แบบ ชาวบ้านอ่ะคุณปิยพงศ์เอามือถือถ่ายอ่ะ ไม่ใช่เอากล้อง
อืม
production แบบคนมีตังค์อ่ะนะ production สวยๆงามๆเออผมว่ามันไม่ใช่อ่ะ
ครับ
นะฮะก็อยากช่วยพี่น้องตรง
อืมแต่แต่แต่ถ้าสมมติถ้า เอส เอ็ม อี แบบโอ้แบบลูกหลานจบมาแล้วมีมีความสามารถหน่อย
อ่ามีความรู้ทำมันได้ได้ทำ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 ได้
ทำทำได้ <laughs>
ทำได้แต่ว่าประเด็นต้องเข้าใจว่า
อันนี้เราก็ไม่ว่ากันใช่ไหม
ไม่ว่ากันไม่ว่ากันเราก็จะดูหนึ่งคืออย่างที่บอกว่าเราจะดูจากเหตุผลเป็นหลักอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะเหตุผลเป็นหลักแล้วก็กระจายอย่างตอนนี้เนี่ย
ครับ
เอ่อออกข่าวเมื่อวานกลางวัน นะครับเอ่อก่อนจัดรายการกับคุณปิยพงษ์เนี่ยผมดูใน ในเอ่อ ข้อมูลตอนนี้ส่งมาประมาณสมัครมาเนี่ยประมาณสักหกสิบรายคุณปิยพงษ์
อืมครับ
ก็ก็ไม่เยอะเนาะหกสิบรายหกสิบรายนี่ก็
ก็อาจจะเป็นช่วงแรกไหมอาจารย์เพราะว่าหนึ่งคืออาสมัครเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาแต่ว่าตอนทำคลิปเนี่ย
เอ่อ
ต้องคิดเยอะนิดนึงสิบห้าสิบห้าวิเนี่ยคือแบบโอ้บางคนบอกว่าไม่เคยทำแบบคลิปสั้นอย่างนี้เลยเนี่ยเราจะ
ใช่ใช่ใช่ อ๋อจริงๆจริงๆผมในใบสมัครในใบสมัครเนี่ยเราให้คิดแค่สิบสามวิด้วยซ้ำ เพราะว่าอะไรเพราะว่า
<laughs> บวกลบนะอาจารย์
เออมันมันแล้วเดี๋ยวมันต้องไปใส่ไตเติ้ลเครดิตอีกอ่ะคุณปิยพงษ์
อืม
นะฮะแล้วผมก็มองว่าอันเนี้ย
ครับ
เออสิ่งที่สำคัญเนี่ย ที่น้อง เอส เอ็ม อี ต้องบอกว่าต้องไม่ใช่สร้างแบรนด์ เนาะ
อืม
คือคืออันเนี้ยผมว่าคนดู
ครับ
คนดูนี่เยอะมากนะคุณปิยพงษ์ผมดู stat
เออใช่ฮะ
stat เนี่ยเยอะคนดูเนี่ยเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อต้องมองว่ามันเป็นเครื่องมือในการขายเนาะ เอ่อในการขายเพราะนั้น เอ่อแล้วมันเร็วนะพอมันเร็วเนี่ยแค่แค่ไม่ว่าสิบสามวิหรือสิบห้าวิมันแป๊บเดียวคุณปิยพงษ์ ทำไงให้คนจำเนาะแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยกลับมาดูที่เว็บแล้ว
อืมครับ
เอ่อไปดูที่เว็บเราไปดูที่ Facebook เราไปดูที่ ไลน์ เราต่ออย่างเงี้ยนะคุณปิยพงษ์ มันต้องทำอย่างนั้นให้ได้นะครับแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
มันก็จะทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยนะครับเอ่อใช้ประโยชน์นะฮะจากอันนี้ทำให้คนรู้จักแล้วซื้อ นะถ้าสินค้าเนี่ย เอ่อทำให้รู้จักแล้วซื้อไม่ได้มันเสียโอกาสอ่ะคุณปิยพงษ์ไม่มีประโยชน์ไง
อืม
ถูกไหม
อืมครับ
ยิ่งถ้าทำงานยิ่งถ้าทำแบบบ้านๆเนี่ยประเด็นของผมเนี่ยผมแนะนำเลยว่ามันจะเกิดไวรัลได้เพราะคนดูอ๋อเฮ้ย นะ โอ้โหแม่งป้าคนนี้ สิบห้าวิกินใจขอเข้าไปดูและแชร์หน่อยคุณปิยพงษ์ต้องคิดอย่างนี้ไง ใช่ไหม
อืม
เออเพราะว่าถ้าสิบห้าวินี่ใช่เลยฉันโอเคเลยฉันดูแล้วฉัน อยากซื้อเลยฉันเอออยากช่วยแชร์ฉันไม่ซื้อฉันจะเข้าไปช่วยแชร์อย่างเงี้ยคุณปิยพงษ์ ถูกไหม
ครับ
คือถ้ามันได้แบบนี้ปุ๊บเนี่ยโอ้โหผมว่า ตัวผู้ประกอบการเนี่ยก็จะได้ประโยชน์มากเลยนะฮะจากการใช้เวลาแค่เนี้ยที่มีอยู่ ทีนี้ เอ่อ คำถามที่เราก็ซีเรียสเนาะว่าเฮ้ยถ้ามันส่งมาเยอะกว่าห้าร้อยทำไงเพราะว่านี่แค่ออกไปวันเดียวก็หกสิบแล้วใช่ไหมคุณปิยพงษ์อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็มีคุยกันกับทาง
ครับ ครับ
ทาง Aerosoft เนาะว่า เอ๊ะเป็นไปได้ไหมว่า เอ่อขอเวลามากกว่าห้านาทีเขาบอกเขาบอกทางสมาพันธ์บอกว่า ก็ ถ้าถ้ามีคนสนใจเพิ่มนะครับแล้วแล้ว feedback ดีก็เพิ่มได้เพิ่มได้ เออเพราะว่าจริงๆแล้วยังมีก่อนก่อนเวลาเตะอีกนะคุณปิยพงษ์แล้วก็มี
อืม อืมครับ
มีมีหลังเวลาเตะอีกนะตอนมาดูไฮไลท์ตอนจบอ่ะ ใช่ไหมฮะ
อืมครับ
เออท
ครับ
ีนี้ อันนึงต้องบอก คุณปิยพงษ์เลยแล้วก็ผู้ฟังเราเนาะว่าทุกคนมีสิทธิ์ส่ง นะครับอย่างที่บอกว่าไม่จำเป็น ตอนสมัครก่อนสมัครไม่จำเป็นต้องเป็นสมาสมาชิกสมาพันธ์แต่ ตอนส่งเนี่ยต้องเป็นสมาชิกคุณปิยพงษ์ เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วสมัครสมาชิกนี้ฟรีด้วยไงแล้วสมัครออนไลน์ใช้เวลาหนึ่งนาทีสมัครได้ละ
อืม ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสมัครเถอะ ทุกคนมีสิทธิ์ส่งได้เราไม่ขอเลขประจำตัวบัตรบัตรประชาชนไม่อะไรวุ่นวาย นะฮะคุณปิยพงษ์ทำเลยส่งเลย
ครับ
นะครับแล้วก็ ถ้าถ้าเวลาไม่พอเดี๋ยวทางเอ่อแอโรซอฟนะฮะคุณโกมลซึ่งเป็นเจ้าของเนี่ยเขาจะพิจารณาเพิ่มให้คุณปิยพงษ์
อืมครับ คือแล้วถ้าสมมติว่าโอเคส่งมาบางส่วนอาจจะถูกคัดเลือกไปถ้าแบบโอ้โหคนนี้ยังไม่ถูกคัดเลือกนี่มีโอกาสแบบ ได้โปรโมททางหน้าเพจของสมาพันธ์ไหมอาจารย์
เอ่ออันนี้เราก็คุยกันอยู่ว่าคนที่ไม่ได้รับคัดเลือกเนี่ยเราก็อยากจะช่วยช่วยเหลือเขาเนาะ ให้ได้ประโยชน์อย่างเต็มที่
อืม
ก็
ครับ
อันเนี้ยกรรมการกำลังขอคุยกันในประเด็นนี้ เพราะว่าถ้ามันเยอะเกินเนี่ยเดี๋ยวมันเต็มฟีดของทาง Facebook Page สมาพันธ์เนี่ยโอ๊ยตายเอาเลย นะครับ จริงๆเราก็คุยกันว่าเฮ้ยเราเราไปสร้างสร้างห้องไอ้นี่ดีไหม เอ่อสร้างกลุ่มเป็น Facebook กลุ่มเนาะเป็น เอส เอ็มอีฝากร้านและขายของอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ
เนาะ
ครับ
ก็กำลังคิดอยู่ว่าจะทำ Facebook กลุ่มแบบนั้นไหมเพราะกลัวว่าเพราะฟุตบอลมันเตะกันแค่เดี๋ยวอีกแค่ประมาณสิบกว่าวันไงคุณปิยพงษ์
อืมอืมครับ
เราก็ไม่แน่ใจว่า ไอ้ไอ้คนส่งเยอะมันต้องมีคนดูแล้วคน คนดูคนซื้อคนใช้ต่อด้วยไงถูกไหมคุณปิยพงษ์
ครับ
ถ้าสมัคร
ครับ
ถ้ามันไม่มีมันไม่เหมือนอย่างเออของของราชมงคลใช่ไหมฮะก็มี Marketplace เนี่ย ก็ก็มีคนโพสทุกวันถูกไหมคุณปิยพงษ์อ่ามีคนโพสมีคนเข้าไปดูมีคน
ครับ
active อย่างเงี้ยมันมันมีประโยชน์ไงเพราะการสร้างกลุ่มแล้วมันไม่ active เนี่ยมันไม่มีประโยชน์เลยคุณปิยพงษ์
อืม อันนี้ต้องเป็นเป็นประเด็นอีกพอสมควรนะอาจารย์
อันนี้ก็จะเป็น เป็น ใช่ใช่ใช่อันนี้เป็นประเด็นสำคัญ
แล้ว มีมีการพูดถึงไหมอาจารย์เพราะว่าเดิมที เดิมทีเวลาเราอ่ะเอาเวลาจริงคือถ้าใน marketing การขายโฆษณาจริงๆเนี่ยโออาคู่ปกติเนี่ยอาจจะไม่เท่าไหร่หรือเป็นคู่ที่ อ่าอยู่ในกระแสเองเนี่ยอาจจะ มีมีมีเขาเรียกว่าค่าค่า อ่า
ขอล็อกใช่ไหมขอออกคู่
การการโฆษณาเนี่ยสูง
คู่คู่นี้คู่นั้นราคาพิเศษไม่มีเลยคุณปิยพงษ์เพราะว่าอันเนี้ยมันอยู่ในเงื่อนไขตั้งแต่ต้น
แล้วแล้วยิ่ง แล้ว แล้วยิ่งเวลาที่เป็นคู่รอบชิงชนะเลิศเนี่ยอาจารย์โหใครที่อยู่ในรอบชิงเนี่ย
เนาะเพราะว่า ใช่ใช่ใช่ พอถึงตอนนั้นปุ๊บเนี่ยผมว่าโอ้ย เออ ผมถึงไม่กล้าบอกใครว่าผมเป็นคณะกรรมการเป็นประธานคณะกรรมการพิจารณาเนี่ยเนาะเพราะว่า
ครับ
ถึงตอนนั้นเนี่ยอาจจะโอ้โหโทรศัพท์สายไหมอ่ะคุณปิยพงษ์ นะฮะ
ครับ
แต่ว่าก็ก็ต้องอย่างนี้คือเรามีคณะกรรมการหลายท่าน แล้วเราก็อยากให้พิจารณากัน เพื่อประโยชน์ของพี่น้อง เอส เอ็ม อี จริงๆนะครับ
อืม
เอ่ออีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ได้ฟรี นะครับ
อืมครับครับ
เอ่อเพราะฉะนั้นได้ฟรีเนี่ย เอ่อถ้าเราไป คิดเงื่อนไขเยอะแยะเนี่ยเราจะไม่ได้ทำนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยพี่น้อง
ครับ
เอส เอ็ม อี ที่ฟังรายการเราอยู่คุณเปียพงศ์ ถ้าพร้อมเนี่ยลุยเลยลุยเลย
ครับ อืม
พร้อมนี่ทำเลย
ทำทำได้อยู่แล้วใช่ไหมอาจารย์บางทีทำเราทำได้อยู่แล้ว
นะครับ ใช่ใช่ ใช่ใช่นะฮะพร้อมส่งพร้อมจอยเนี่ย ส่งเลยจอยเลยครับ นะฮะค
อืมื
อสินค้าง่ายๆบ้านๆเนี่ยนะครับยิ่งถ้ามี เอ่อ Facebook ส่วนตัวมี เอ่อ Facebook Fanpage หรือมี ไลน์ โอ เอ แล้วเนี่ยมันจะช่วยได้เยอะเลยไงคุณเปียพงศ์ นะฮะ
ครับ
เอ่อใส่ใส่ลิงก์ใส่ คิว อาร์ code เข้าไป นะฮะ ไม่ต้องพูดอะไรมากนะฮะเพราะสิบ สิบวิสิบห้าวิเนี่ยมันแป๊บเดียว นะฮะทำให้คนประทับใจดีที่สุด
อืม
นะทำให้คนจำเราได้นะฮะดีที่สุดครับคุณเปียพงศ์ นะฮะ
อืม ครับผม
นึกถึง
การออกการออกนี้คือหนึ่งหนึ่งหนึ่งครั้งเองใช่ไหมอาจารย์หนึ่งหนึ่งรอบถ้วนเลยใช่ไหมอาจารย์
คุณเปียพงศ์ ใช่ ใช่ใช่ใช่แล้วคุณเปียพงศ์นึกถึง TikTok อ่ะ นะทำคลิป TikTok อ่ะ สิบห้าวิอ่ะเนาะทำให้คนจำได้เนี่ยผมว่า
ครับ
อันนี้โอเคสุดละนะฮะ
อืมอ่าก็เป็นประเด็นหนึ่งเพราะว่าจริงๆผมก็ตามข่าวแล้วก็เห็นข่าวตรงนี้ไปอ่าแล้วก็มีชื่อเอ๊ะมีมีสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยนะโอเคผมต้องต้องต้องถามต้องถามแล้วล่ะนะฮะว่าว่าจริงๆเนี่ยกระบวนการเป็นยังไงบ้างแล้วก็
ครับผม ครับ
เป็นการต้องมาเป็นนิมิตหมายใหม่นะที่เราได้เห็นภาพว่าโอเคแล้วพี่น้อง เอส เอ็ม อี ของเราจะมีโอกาสในการที่นำเสนอสินค้าบริการของเราในช่วงสถานการณ์แบบนี้ด้วยแล้วก็เป็นเป็นเป็นไอเดียดีๆต้องต้องขอบคุณแนวคิดนะฮะในการที่ให้โอกาสพี่น้อง
ฮะ ฮะ
เอส เอ็ม อี ในการที่นำเสนอในครั้งนี้ด้วยนะอาจารย์
ครับผมผมย้ำอีกทีหนึ่งนะฮะตัว Facebook นะฮะ เอ่อ Facebook ของสมาพันธ์นะฮะก็คือ เอ่อ facebook dot com slash นะครับ เอส เอ็ม อี ไทย ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ครับคุณเปียพงศ์
อืมครับผมถ้าชื่อภาษาไทยเห็นเขาเขียนบอกว่าสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยเลยใช่ไหมอาจารย์ในตัวเป็นอ่าชื่อชื่อภาษาไทย
ครับครับถ้า พิมพ์ใน Facebook เนี่ยก็พิมพ์ช่องเสิร์ชของ Facebook ว่าสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยขึ้นมาเลยครับ อ่ะเข้าไปแล้วตอนนี้เราก็ปักโพสต์เอาไว้บนสุด
อืมครับผม
นะครับก็ในนั้นมีลิงก์สำหรับการสมัครมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะเลยครับคุณปิยพงศ์
ครับแต่จริงๆท่านไหนบอกว่าหาไม่เจอยังไงเข้า Google ก็พิมพ์ว่าสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยนี่แหละนะฮะแล้วก็
เจอเลยครับ เจอเลยครับเจอเลย
<laughs> จะเจอเลย นะฮะก็เป็นเป็นโอกาสหนึ่งในการที่จะทำงานร่วมกันนะครับกับกับพี่น้อง
เจอเลย
เอส เอ็ม อี แล้วก็ทำให้พี่น้อง เอส เอ็ม อี ของเราเนี่ยมีโอกาสมากยิ่งขึ้นด้วยจริงๆต้องบอกว่า การให้บริการแบบนี้เองเนี่ย เหมือนเหมือนทางทีมงานเองก็พยายามก็มีเงื่อนไขกันหน่อยเพราะว่าเป็นเป็นฟรีนะฮะในการที่ต้องคัดเลือก
ครับ
แล้วก็ออกอากาศแบบฟรีๆด้วยแต่ผู้ประกอบการเองก็ต้องแบบ อ่าเข้าใจเจตนารมณ์นะฮะว่าวิธีการสักนิดหนึ่งว่านี่นี่คือคือหมายเราได้มาฟรีๆนะนะฮะในการออกอากาศหนึ่งครั้งเองเนี่ยบางทีบอกว่าโหไม่มีโอกาสในการที่จะ
ครับ
ออกอากาศในในสื่อโทรทัศน์เลยเนี่ยนะฮะ
อ่า
เป็นเป็นเป็นเงื่อนไขร่วมกัน
พอ พอปกปกปกตินี่ต้องบอกว่าหนึ่งครั้งนี่ก็น่าจะประมาณสักเอ่อแสนหนึ่งอ่ะ สิบห้าวินะ
อ๋อ ครับ
สิบห้าวินี้คือน่าจะตกราคาประมาณแสนหนึ่งคุณเปียพงศ์
อืมครับผมแล้วแล้วมีไทม์ไลน์ไหมอาจารย์ว่าเราเราจะปิดเราเราจะปิดการรับสมัคร
ถ้าเป็นค่าค่าเวลา
คัดเลือกอ่า
ก็ถ้าเราได้คนได้คนครบอะฮะ
ในส่วน
ได้คนครบเพราะว่าอย่างอย่างตอนนี้หกสิบคนเนี่ย เอ่อถ้าผ่านหมดก็เท่ากับว่าเอ่อน่าจะได้สัก
เหลืออีกเหลือเหลืออีกสี่ร้อยอีกสี่ร้อย
ได้ได้จากสักสาม เอ่ออีกสี่ร้อยอ่ะคุณเปียพงศ์
สามร้อย ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าอีกเยอะไหมก็อีกเยอะนะ เอ่อหกสิบจากสี่ร้อยนี่ก็อีกประมาณเอ่อแปดเท่าอ่ะใช่ไหมเจ็ดแปดเท่าอ่ะคุณเปียพงศ์
อืม อืมครับ ครับ
นะเพราะฉะนั้นถ้าส่งในอัตรานี้ก็แปลว่าเราก็รับได้อีกประมาณหกเจ็ดวัน
อืมครับผม น่าจะไม่เกินนี้นะฮะว่าเกินเจ็ดวันไม่เกินเจ็ดวันหลังจากนี้เนี่ยนะฮะอ่ะพี่น้องเอสเอ็มอี
ครับ ครับแต่อย่างที่บอกก็คือว่าถ้าถ้าคน ถ้าคนสมัครเยอะเนี่ยก็เดี๋ยวขอให้เขาพิจารณาขยายเพิ่มเวลาให้จากห้านาทีอาจจะได้เจ็ดนาทีแปดนาที ถ้ามากกว่านั้นอีกก็อาจจะได้ก่อนแข่งหลังแข่งอะไรเงี้ยคุณเปียพงศ์
อืมครับผมอ้าวเป็นโอกาสดีๆนะฮะที่ที่
ครับ
นำเสนอข่าวสารดีๆให้กับพี่น้อง เอส เอ็ม อี ของเราด้วยเช่นเดียวกันถ้ามีความคืบหน้ายังไงอาจจะแบบ เป็นเป็นรายงานอัปเดตเบื้องต้นนะฮะอ่าโอเคละออกมาแล้วในชุดแรกนะฮะว่าเป็นยังไงในกลุ่มนี้นะฮะหรือแบบเดี๋ยวทีมชุดอ่าการออกอากาศของพี่น้อง
โอเค
เอส เอ็ม อี ในกลุ่มแรกจะออกอากาศคืนนี้ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวมามาเล่าสู่กันฟังว่าว่ามีเป็นรูปแบบใหม่ยังไงบ้างนอกจากที่เราเห็นแบบสื่อโฆษณาที่ที่ทั่วไปเวลาเราติดตามกิจกรรมรายการหรือการแข่งขันดีแบบนี้เนี่ยก็เห็นแบบ อ่าสินค้า ที่อยู่ในแบบท้องตลาดแต่ว่านี่จะเป็นของรูปแบบพี่น้อง เอส เอ็ม อี ของเราในการออกอากาศด้วยเช่นเดียวกันเอาละวันนี้ขอบคุณข้อมูลนะฮะจากอาจารย์ของเราด้วยเช่นเดียวกันเดี๋ยวเราอัปเดตข่าวสารกันต่อครับในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณปิยพงศ์ครับ
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงฮะอาจารย์ดรอุดมธิปกไพเกษตรนะฮะกรรมการผู้จัดการบริษัทดิจิทัลบิสเนสคอนซัลท์จำกัดและเลขาธิการสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยนะอ่า อ่าคุณผู้ฟังเองอาจจะแบบไม่ต้องคุ้นชื่ออาจารย์นะว่าโอ้โหจะติดต่ออาจารย์ได้ยังไงวิธีการง่ายๆฮะเข้าไปที่สมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยเข้าไปตามตามเงื่อนไขแล้วก็ นำเสนอในรูปแบบตัวตนของเราในการพูดถึงสินค้าบริการทำยังไงคนให้สนใจแล้วก็ประทับใจในประมาณสักสิบสามวินาทีไม่เกินสิบห้าวินาทีนี่แหละนะฮะก็เป็นโอกาสนะฮะลองดูนะฮะไม่ต้องคิดกระบวนการซับซ้อนเลยนะฮะทำยังไงให้คนประทับใจแล้วก็ อยากจะ อุดหนุนซื้อสินค้าบริการของเราด้วยในสถานการณ์แบบนี้นะครับก็เป็นโครงการดีๆที่ทางคุณกมลเองนะครับก็เปิดโอกาสให้กับทางสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยก็ไม่มีบทบาทในการคัดเลือกนะฮะพี่น้อง เอส เอ็ม อี ในการที่นำเสนอสินค้าบริการผ่านสื่อโทรทัศน์นะครับในช่วงของการแข่งขันฟุตบอลยูโรนั่นเองนะครับนี่คือทั้งหมดของ SME Champion ในวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราอัปเดตข่าวสารกันต่อขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังสวัสดีสวัสดีสวัสดีครับ
SME Champion สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี บริษัทดิจิทัลบิสิเนสคอนซัลท์จำกัด และสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทย